หลับตาไปกัน อืม อย่ามันลงเขาตา <laughs> มันยังมันดีดตา อืม ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุกจ้า ล้นถาดเลยเหมือนจะแซ่บบ่ค่ะ อู้ย เส้นใหญ่นะคะ ผสมเส้นกลางวันนี้ สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกับตาหมี่คือเก่าค่ะ มื้อนี้คิดอยากข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุกจ้า ใส่กับกุ้งสุกแล้วก็เส้นผสมกันเด้อมื้อนี้เส้นกลางกับเส้นใหญ่ไผมักสายเส้นมาหยุมนำกันพี่น้องมา จัดไปเลยทีละ หลับตาไปกัน อืม อย่ามันลงเขาตา
บ่เข้าดอก
จริงบ่
อืม
มา เดี๋ยวเอาบักกระเทียมมาให้เขาแกะให้เด้อ เม็ดบักใหญ่หนึ่งกระเทียมโทนก็ได้ อยากกินกะจัดเลยเด้อ ปาดหัวใหญ่แฮงเนาะบิ๊กเนาะ อืม
กินแล้วหิว
ครับ <laughs> มันยังมันดีดตา
อืม
อืม หอมแขก
อืม
อิหยังก็แซ่บ มื้อนี้จัดมาสองโล หอมแขก อืม
อืม
แต่มักกินกุ้งสุกค่ะ อืม
อืม
<laughs> เงินขึ้นผู้ดัง <laughs> ป๊าดกุ้งหวานจ่วยเลย
อืม
หน้าแมงวันแล้วล่ะเนี่ย เบิ่งทรง อืม บ่ได้กินโดน
อืม เป็นแคบหมู
อืม
แซ่บ เข้ากันมาก อืม
แคบหมูกับข้าวปุ้นซาวเข้ากัน
อืม ก็หอมแขก อืม อืม
แอปเปิล พัน อืม กวางอยู่ มันเด้อท้องไส้ <laughs> คุณสามี คุณสามีกลั่นแกล้ง อืม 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 บักขาแม่บิ๊ก บักงาม อืม สดกัน
ผักก้านจองอร่อยกินกับข้าวปุ้นซาว
มันของคู่กัน
อืม
อืม ลม ปาดลม หัวเถิกเบิด <laughs>
อร่อยเยี่ยม
บ่ได้เข้าหน้าหนาวปานใด
กุ้งลวก
อืม ป๊าด ถ้าได้ยินเสียงลมก็เอาบรรยากาศเด้อค่ะ ทู ๆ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  เสียงลม
ถ้าเป็นเผาเนี่ยกินทั้งตัว
อืม
กินทั้งเปลือก
อืม เส้นใหญ่มันก็แซ่บอีกแบบค่ะ เหนียวนุ่มคือกัน แต่ว่าเส้นน้อยมันสิแบบว่า มันสิเรียวกว่านะ เส้นใหญ่มันก็สิหนึบ ๆ อือ หัวกุ้งมันมันแหม
จริงๆข้าวปุ้นซาวใช้ส้อมใช้ซ้อนใช้ช้อนกินอร่อยนะเพราะว่ามันจะได้ซดน้ำปนไปด้วยแต่เราแค่ติดใช้มือ
อือ บ่กินฟ้า บ่อยากกิน อืม
อืม
ขึ้นหูดัง อืม อื้อฮือ พริกกองอยู่ โอ้ เผ็ด <laughs>
อืม
แซ่บมา หือ
ลมว่อยๆอากาศร้อนร้อน
เสียงนกแกงกะ นกเขาไหม อืม เป็นไงล่ะคะ <chuckles> ป๊าด บิ๊ก คือบ่กล้ากินแท้น้อคำนี้ เอา คำนี้เพื่อเธอ อืม
ทวง
<laughs> อุ๊ย บ่กล้ากินว่ะ มันเผ็ด
แมงวันก็หลายหลายคุมื้อ
อืม บักพริกเลย บักพริกขอนะก้น มันยังผสมเลย
แซ่บอิ่ม
โดนโดนกินเทื่อก็ได้ แซ่บ แต่ก่อน คิดอยากกินดู๋ เฮ็ดก็บ่เป็น จนได้ไปถามสูตร ซื้อสูตรเพิ่น ก็เลยได้บอก
รอบ รอบหน้ากินแบบใส่ส้อมมึง อร่อยอะมันบ่เปื้อนมือ <laughs>
<chuckles> แต่ว่ามี มีคนถามว่า เป็นหยัง อั่น กินใช้มือคือบ่แซ่บ มันอาจจะชินเนาะ แม่นบ่
ส้มตำนี่กินใส่มือแซ่บ ขนมจีนไอ้พวกอะไรที่เป็นขนมจีนอะแซ่บหมดอะ
อืม
แต่แค่แบบข้าวปุ้นซาวที่จริงอะมันสิน้ำขลุกขลิกเข้ามานำแม่นบ่ครับพี่น้องมันต้องแบบได้ตักน้ำปลาแดกเข้ามานำได้ซดอะ มันแซ่บ
แต่ว่าจะมาใช้มือแซ่บเดะ แล้วแต่คนถนัดอะ ถนัดไผถนัดมันเนาะ แม่นบ่ เพราะว่า ถนัดเข้าปากไผก็ใช้แบบนั้นล่ะค่ะพี่น้อง อืม อืม
น้ำมันนี่ซดเล่นแบบอร่อย น้ำเหลือนี่ปกติเขาบ่เอาถิ้มมันเด้อ
ข้าวปุ้นน้ำเหลืออยู่
อืม ไปเอาข้าวปุ้นมาทิ้งลงอีกก็ได้ให้มันเหลือเต็นเนาะ แต่ต้องมีคนต้องเก็บไว้ดีๆนะพี่น้อง อย่าไปถิ้มไว้แบบโล่งโจ้งเด้อแมงหวี่แมงวันมาเลย ใส่ Tupperware ไว้ก็ได้เนาะ
อืม
ใส่ Tupperware แล้วก็เข้าตู้เย็น
อู้ ฟง ลมแบบนี้ หน้าเกี่ยวข้าว ก็สิ ข้าวก็สิล่มจักหน่อย
อืม
อืม
มักแรงบักพร้าว
อืม มันแล้วแต่คนเอิ้นเนาะ อันว่าผักพายผักกาดจอง ตั้มก็หมายถึงผักอันนี้ล่ะ
ผักกันจองก็คือผักกันจองบ่ผักพายคือกันบ่
บ่จัก บ่รู้คือกัน บ่เคยเห็น <chuckles>
ไผล่ะพาเอิ้นผักพาย
ก็ผักพาย ให้ขึ้นมาว่าผักพายโลด จักล่ะ ตระกูลเดียวกันแหละเนาะ แม่นบ่
เด็ดที่สุดนี่คือผักอันนี้แหละผักขา อืม
ผักพายเม็ดกฐินน่ะใส่กัน
ก็สิเด็ดเด็ดเด็ดเห็นเป็นตอนเป็นตอนนิดหน่อยแล้วก็ซดกับน้ำมันตา
อืม
อืม
อืม แซ่บ
อืมเอ็มจับมั้ง อืม มาละสิร้อยเหรอ
เป็นหยัง
แมงวันมันสิมาหามไป
ฮะ
<laughs>
<laughs>
อืม
รอบหน้าก็เตรียมจัดโต๊ะให้เพิ่นติล่ะ
อืม
มานั่งกินนำกันเนาะ
ซื้อต้นน้อยๆมาไว้เพิ่นน่ะ
ให้เพิ่นนั่งเจาะบัดนี้
อืม
มันจั่งใกล้อาหาร <laughs> อย่าว่าเป็นหยังบิ๊กคือจั่งกินกุ้งบ่ทันตั้ม บิ๊กเลาบ่มักกินเด้อค่ะ ตั้มมักกินกุ้งนะคะ
กุ้งเซามักกินแต่ พี่หนุ่ยพี่เบียร์เฮ็ดซีฟูดก็เลยเซามากเลย
เฮ็ดซีฟูด แต่ก่อนเพิ่นเปิดร้านซีฟูด
เบื่อเลย แต่ก่อนตอนเด็กนี่ โอ้ย ต้องกิน ต้องกิน
ถ้าอิหยังมันกินหยังดู๋ดู๋ก็แบบ มันก็เปิดเนาะ
แล้วก็บ่แตกเลย บ่คิดอยากเลย
เหมือนแบบพวกปูพวกอาหารทะเลนี่บิ๊กเลาสิบ่ค่อย บ่ค่อยกินหลายนะ
อืม
แบบไม่ค่อยชอบ เพราะเลากินดู๋
กินแต่แบบ ไอ้ ไอ้กุ้งดอง
กินแต่พวกกุ้งดอง พวกแซลมอน พวกหยังนี้
แต่ขนาดบอกซื่อๆนะกุ้งดองเป็นอยู่ในน้ำดองนะ แต่อันนั้นก็ยังไม่สู้ชอบแซลมอนมากกว่า เอาจริงๆเลย
อืม แซลมอนบิ๊กเลาสิมักกินน้ำดองมัน
แต่กุ้งนี่คันสิกินอีหลีคือกินแบบดอง <laughs> ไป
เอาพี่น้องจ๋า ถ้าผู้ใดอยากจะกิน แคบหมูกระเทียมโทนน้ำปลาร้าขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นซาวของตั้มเด้อจ้ะ ก็ทักแชท แอดไลน์หรือว่าสั่งซื้อได้ที่เพจได้เลยนะคะ พี่น้องคะ เอาเอาละมื้อนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ กินสุรวดกินบ่สุภาพจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยนำค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีจ้า